วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ดูดิคะสองข้างฝั่งทางค่ะ กูส้มมาละมัด เนี่ย
Det vart sommar nu ja.
อ๋อ
Jajamän.
darling
Ja, hej där.
เฮ้ what we go here he do
Vi ska åka till Benny och Sa.
อ๋
I Linghem.
อ
Sa fyller år idag.
อ๋อวันเกิดพี่สานะคะ
Mm.
วันนี้เราจะไปกินกันบ้านพี่ สา
Ja, visst.
นะคะ เย็บกับแฟนก็เลยเดินทางค่ะ
Ja, vi får då lite kaffe där.
อ๋อ อ๋อ we go หุ่นน่ะผู้กำมาหุ่นน่ะมา
Eh, 59 idag.
สา พี่สาอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ เราก็เลยเดินทางไปค่ะ เดี๋ยวไปถึงบ้านพี่สาแล้วก็ เดี๋ยวเจ๊บจะถ่ายวิวให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ จะถึงบ้านพี่สาแล้วค่ะเทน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 นี่ค่ะบ้านพี่สา นี่ถึงแล้ว อืม นี่ค่ะบ้านพี่สา
Prova väl det där.
เออ
มันมาคนละรอบกัน
เอาพี่สา นี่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 พี่สานะคะ เจ้าของวันเกิด อายุครบเท่าไหร่พี่
ห้าเก้า
ห้าสิบเก้าเด้อค่ะ เด้อพี่สา เป็นวันเกิดพี่สาเด้อค่ะใส่ชุดวันเกิดในเบื้องเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าเราไปมางานใหญ่เกิดใหญ่เกิดใหญ่
ยิ้มสวย น้องนุ้ยทักทายเพื่อนเพื่อน FC ในล่ะ
หน้างานใหญ่นี่หว่า
ใช่ปีหน้างานใหญ่
คนเดิมนะคะ พี่ดาวนี่คนไทยมาอยู่ก็หักกันเด้อค่ะ เด้อ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ อันนี้พี่
พี่ตุ้ยค่ะสวัสดีจ้ะ
พี่ตุ้ยค่ะ พี่ตุ้ย เออค่ะ วันนี้เรามาให้พี่เขาอยู่กับเราไปนานๆเนาะ
อ้าว
เอ๊ะพูดอย่างนี้งงมากเลย
มามาอ่า ใช่ไหมใช่ไหมพี่พี่ให้พี่เขาอยู่กับเรา ให้มีสุขภาพแข็งแรง
ไม่ใช่กินมาจากบ้านเหรอพ่อ โอ้ย คนอย่างเงี้ยอยู่นานอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เอ่อ
ใช่ไหมคะ
ใช่กินมาจากบ้านแล้ว
สกอร์คุณเรียกว่ากินกีฬาใน
อันนี้ไปทักทาย ทักทายหนุ่มๆข้างนอกบ้าง
Har det varit eh, vattenpolo i så fall?
เฮ้ยเฮ้ยเบนนี่
Hej du!
we come มา
Ja, välkommen!
Hej älskling
Hej
Hallå?
Hej hej hallå hallå Jag take YouTube for we can titta
Ja, ja, julbord nu.
อ๋อ เห็นไหม
ขอจับด้วยนะ
ปลูกผักเยอะเลย
Det kan jag tänka mig då. Det var...
เดี๋ยวก็เอาออกข้างนอก อันนี้เจ็บเอามาให้พี่สาแกเนาะ
Välköping är Österlen
ต้นหอม
Ja, det var ju mot Sankt Anna vet du.
กับ ใบ บัวบก
แต่รูปทรงมันสวยชอบรูปทรง
นุ่น
ไม่ใช่
พื้นที่ไร่
Jag hade fått med eh, båta vattnet i Västervik.
แก
Jag har en kompis som bor i Västervik.
อื
Han sa det att det är tur det står utflyger så.
ม ขอซื้อของขวัญให้พี่สาแบบถูกใจเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณหลาย ๆ เด้อเดี๋ยวค่อยแกะเลย
ไม่เราชอบทรงมันไงแล้วว่ามันสวยดี
อืม อืม
เธอกับฉันมันคนละโท
พี่สาน่ารักนะนี่
แม่ก็ชงชงโบราณเนาะเราชอบชงโบราณ
นี่ค่ะ พี่เข้ามาแต่เช้าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับแล้ว
ไม่ เราคิดถึง
เราก็จะอยู่กัน
กำลังห่อกำลังห่อ
กำลังห่อแล้วค่ะ
เออ
เออ
ห่อกับข้าวห่อทำไมเนี่ย
จะได้อยู่กินกันเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวไว้วันหลังวันหลังข้าวหน้า
เดี๋ยวมาหกสิบเจอกัน
เออ ให้คน
พี่พี่หรือใคร
พี่สา
สาปีหน้า
แล้วปีหน้าหกสิบ
แล้วแล้ว แล้วพี่เท่าไหร่ เจอกันอะ
เอาปีห้าสิบห้าเจอกัน
ยี่สิบ
ถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่วันเกิดเราบอกแขกมากไม่ได้
เออน้องหน่วยก็จะเอากาแฟไปเสิร์ฟฝรั่งนะคะ นี่พี่เอาตัวตา
เป็นเวลาหน้า
เอาตัวตาไปเสิร์ฟแล้ว
Oj.
เฮ้ยพี่จ๋าพี่จ๋าเอาอะไรมาเสิร์ฟฝรั่ง
เออทั่วตาเฮตัวโอเค
ทั่วตา
ระวังระวังแก้วไหนเป็นแก้วไหนนี่พี่สา
โอเยตบลอ
Ja, visst.
อ๋อ
Jag har fått någon tårta här.
ป๊า ป๊า
Och pappa den här,
เอตตาทั่วตา
Oj.
ja.
ป้าป้า
Ja.
โอ้
Oj.
เด็กเสิร์ฟสวยงามมากค่ะ
Oj.
สวยงาม
Tack så
Tack så mycket.
มาก
mycket. Tack, tack.
Tack, tack.
Tack.
โอ
Ja.
้
Ja.
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
Hej där.
Äta men uh, Benny jättebra.
Ja. Ja.
Ja.
Har du, har du fått någon mat då?
Ja, så jättebra.
Ja.
Very good.
Har du ätit thaimat?
Ja.
Jaha, det. Ja.
Så mycket Thai mat อ๋ออ๋ออ๋อ
Ja. Ja. Oh.
น้องหน่วยเฮ็ดอาหาร
ไข่ มันจะดีเหรอ
เฮ็ดอิหยังต่อนี่น้องหน่วย
หมูปิ้งค่ะ
หมูปิ้ง เราจะกินกันไหวอยู่หรือ
ไม่ไหวก็
ไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหวน่ะ
อืม
ไม่ไหวก็ต้องทำ ไม่ไหวก็ทิ้งไว้นี่แหละ เราจะเสียบเรากำลังก่อไฟ
อืม
เตาถ่าน
หมูปิ้งแล้วมีเหมือนตับอะตับไก่
ไม่มีตับไม่ใช่ผสมมัน
อ๋อ
หมูปิ้งหมูคันแหละเนี่ยเอามาทำ
อ๋อ
นี่ตับอันนี้ผงหมักแล้วหมัก
อ๋อ
หมักไว้ครึ่งชั่วโมงให้มันนุ่ม
มันมัน เหรอ นี่แม่ครัวนะ แม่ครัวหัวป่า
ค่ะ
สวยด้วยเดี๋ยวยิ้มนิดนึงดิยิ้มหนึ่งนิดนึงนิดเดียว
ขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเค ยิ้มสวยละ แยกเขี้ยวด้วย
เซ็กซี่
อ๋อ สุดยอด นี่ค่ะน้องหนุ่ยกับสีเฮ็ดนี่เด้อค่ะ เด้อ น้องหนุ่ยกับสีย่างให้กินนะคะ
หมูปิ้งไว้ถ้าอยากกินก็กินไม่อยากกินก็ต้องกิน
อืม
เอาผลไม้ไหมเพื่อน
กูกินไปแล้วลูกหนึ่ง
พี่ตุ้ย
ค่ะ
มานั่งพี่
มานั่งที่
มานั่งจะจะเล่าเรื่อง
กินเลยผลไม้
ชีวิตให้ฟัง
ดาวเอาอาหารไปให้มิเมื่อกี้วะอร่อยนะอันนั้นน่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปบ้านป่าต้องไปย่างไส้กรอก
เอาอันนี้ก็ไปกินมื้อไหนก็ได้ได้อล่ะมาเฮ็ดพิเศษเป็นได้ล่ะอันนี้น่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาก็ได้
เออ
วันนี้
เออ
ก็ได้
เลี้ยง
บ้านอยู่
กิน
แขกไว้
ใกล้ๆ
หมดเด้อ
ก่อน
กัน
หนูกินหมดนะ
เออเลี้ยงโอ้ยไม่เป็นไรกินไปเลย
ยายเอ้ยผัวยังไม่อยากกลับบ้านเอา
นั่น
บัวแดงไปแช่ก่อนได้บัวมันจะละลาย
เห็นไหมมันแรกที่ฉันกินไอ้นี่หมดแก้วมันไม่กลับ
อืมก็น่ะ
ไปเอาไปเอาอีกแก้วหนึ่งที่
สามีแดงอ่ะเขาบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ที่ไปเอา
เออกำลังมัน
อันนั้นเรื่องของเขาเพราะเราไม่ได้รีบไม่เห็นมา
กำลังคุยมัน
พอดีเราจะได้นั่งคุยต่อเพื่อนนั่งตลกนั่งเลย
เอาปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยปล่อยไปทำล่างให้นะ
ไอ้มิ ไอ้มิแกบอกอีดาวเนี่ยมันจะมาจะยี่สิบปีที่แล้วอีหาน
โอ๊ย พี่ดาวเขาถ่ายนะ ระวัง
จะเป็นอะไร
เอ้ยพูดได้พูดได้
พูดเรื่องผัวพี่ไม่ได้นินทาใคร
พี่ดาวเขาถ่ายนะ
จะเป็นดาราไหมเนี่ยเอา
เอาอีกรอบเหรอ
เผื่อเราพูด
ค่าตัวสองร้อย
กินอีกรอบ
เผื่อเราพูดไม่สุภาพไง
อ๋อ
บอก
โอ้ตายแล
ไว้ เผื่อเราพูดไม่สุภาพก็เลยบอกไว้
้ว
พี่ดาว มันไม่ได้มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก คือโรคโควิด -19 เนี่ย มันเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม
อืมอืมอืม
เขากำลังจะกำจัดคนชั่ว คนไหนที่ตายช่วงโควิดนี่
โอ้ คนชั่วใช่ไหม
ไม่ใช่ตายด้วยโควิด
โอ้
ตายด้วยโควิด
จะต้องกินแตกเรา
มันเป็นอย่าง
เอาตะกี้มา
ตายตายตายช่วงโควิดนะ
โค้กนี่จะต้องกินแตกพี่เราไม่ไหวเอาตะกี้ล่ามาพี่
แล้วแล้วอะไรรู้ไหมที่ที่
ได้ละ
ที่ให้ทำให้เรามีชีวิตอยู่อยู่มาต่อน่ะ
เอาตะกีล่าเนี่ยดาว
เอานี่ทีนี้พวกเราสกูสกูวันเกิดพี่สานะคะ
อะไรนะชนนะชน ค่ะค่ะค่ะอาจารย์
น้องนุยเบิ้งอะกระจกจังหน่อยนะ
นางเอก
ขอให้พี่สามีความสุขมากๆนะคะ ดื่มให้ทีเดียวเลยหมดแก้วจะได้ไม่เมาค่ะ ห่วงนิดหน่อย
ไอ้ตุ้ยแลกแก้วกัน
ไม่หรอจ๊ะเชิญเลยเพื่อน เด็กพริก
คนไทยเลยค่ะ มาอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ ได้เรียนไหนจะบ่ได้เป็นยก
ฉันจะคอยตะกี้ล่าเมื่อก่อน
พี่สาวเจ็บด้วยค่ะคนนี้ด้วยค่ะ
ไปบ้านเมื่อไหร่เมื่อก่อนมีที่อยู่บ้านเลยตอนนี้
พี่สาค่ะเนี่ยพี่สาคนใจสุดสีฝ่ายนะคะน้องนุย
โอ้ยกินกันแบบ
พี่ดาว แล้วก็พี่
ขอไปเอาตะกี้ล่า
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยเนี่ยเพิ่งพ่อครั้งแรกได้แล้วว่าถูกถูกชะตาแล้วค่ะ
ไปเอาตะกี้ล่า
อืม
ไปไปถ่ายเทตะกี้ล่าก่อน
ไปไหนอ๋อ
ไปถ่ายเท
ถ่ายเทตะกี้ล่า
อ๋อค่ะเดี๋ยวเรามาดื่มกันใหม่นะพี่นะ
กินมาทั้งวันเลย
แนะนำว่าอะไร
ตอนนี้พี่สากำลังจะเปิดของขวัญที่น้องเจี๊ยบกับน้องมาร์ทมาหาพี่สาวสุดที่รักนะคะ
อืม
แล้วก็มีน้องหน่ยพี่ดาวนะคะ ที่ love กันตลอดนะคะ
ค่ะ สวยที่สุด
เราจะต้องค่ะ เราจะต้องได้เจอกันตลอดเวลานะคะ
สวยที่สุด
อืม
ซุปตาบาร์บี้
โอ้
มันหยังเนาะ
เออ
โอ้
เฮ็ดค่อยๆนะใหญ่เยอะแห้งไรเจ้าต้อง
เอ้า ต้องทำความร้อน
มีความ
มันมันร้อนแล้วนะมันร้อนแล้ว
ตองตองตองอ่ะเออ
เออ ติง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 เล็กๆน้อยๆอ่ะพี่สาจ๋า
เอามันคือไงเนี่ยสันเล็กๆ
มียัง เอาเลยเลยเลย
เพชรห้ากะลัด
เออ
เล็กๆน้อยๆบักใหญ่เนาะ
มากินเฉยๆก็บ่เป็นไรบ่ต้องมีอะไรมาก็บ่เป็นไรทำให้
เออบ่มีบ่ได้ดอกค่ะ พี่ เพราะว่าเฮา
เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรถ้ามันมีอะไรก็ไม่ต้องมา
เฮาต้องดูแลเด้อค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องมาเด้อ
เออเออ
อืมถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องมา
จริง นี่ค่ะ พี่เขาเปิดพอแล้วเด้อค่ะเด้อ
อายกโชว์หน่อยเจ๊น้องมองไม่เห็น
มีขวดแล้วมีขวดแล้ว
มีคนละตะกิล่าแล้ว
อืม
เอง
โอ้โห
โอ้ย นี่นี่นี่
อ่ะพี่ไปควรวุ้นเลยพี่
อันนี้
ซอสมะเขือเทศ
โอ้โห
ใช่ไหมซอสใช่ไหมมะเขือเทศใช่ไหม
มันน่าแบ่งปันกันนะคะ
มาม่า
โอ้โหนี่ของ
เออ มามา
ช่วงโควิดพอดีเลยพี่
อันนี้ขนมจี
โอ้
น
ขนมจีน
เนี่ยคนมาจากร้านไทยแน่ๆเลย
ร้านไทยร้านเจนฟู้ดอะ
ไทย
ไข่ โอ้ มีไข่ด้วยเหรอพี่
มีหมดทุกอย่าง
ไข่ด้วย
พี่สามีไข่ด้วย
เนี่ยอย่างน้องหน่วยเปิดได้หน่วย
อ้า
น้ำมันงา
โอ้
อย่าว่าพวกเครียดนะ
สากกระเบีย
สากนะ
โอ้โห
ให้ได้เปิดสากพอดีเลยเนาะ
เปิดซิงเลยเปิดซิง
เปิดสากพอดี
อันนี้โคงอยู่นี่
เออเห็นไหม
นี่เจอสากแล้ว พี่เจี๊ยบนี่เจอสากแล้วนี่โสดมานานแล้ว
อ้า
โสดมานานแล้ว
เจอสาก
เจอสากแล้ว
พอไหม
เอาพี่สาเป็นไงนะยาย
โสดมานานแล้วพอดี
เดี๋ยวจะไปให้พ่อใหญ่อ้วันดูได้แฮะ
ถ้าไม่พอไปเอาที่บ้าน
ฮะ
พี่มีอยู่สองสาก
เอาไปพี่ไปวีซ่าสามีเลยค่ะเด้อ
ฮัลโหล
ได้ครบอีกแล้ว
ฮักสมิเก
ได้กับสาก
ให้ป่วยพอดีได้เจอสากที่มันน้ำมันงา
พี่สาได้โคกเด้อค่ะ เด้อพี่สาเพิ่นอ่าโคกโคกพี่สาเด้อค่ะได้โคก
อาพี่สาเป็นคนวุ้น
วุ้น
ไหม
มาสิ
วุ้น
เออพ่อใหญ่อยากชอบเลยเดี๋ยวนายดาวทำนะ
เออเป็นที่ชอบนะเป็น
ผงพะโล้
อืม
ไอ้ดาวทำก็บางทีก็ดีบางที
เอาออกมาแน่น้องน้องหน่อยเบิ่งนะมันมีหยังแน่ลูก
พริกแห้ง
พี่แข้งมาจากเมืองไทย
อุ้ยมาจากเมืองไทยเลยเหรอบินมาไกล
เออ
ผงวุ้น
ผงวุ้นมาจากร้านไทย
อ๋อนี่ก็ไทยเหมือนกัน
มาจากร้านไทย
ผงพะโล้
ผงโบโลมาจากเมืองไทย
เครื่องทำพะโล้
กระเทียมไทยมาจากเมืองไทยเด้อค่ะเด้อ
เทียม เทียมกีบเล็ก
เจ๊ปลูกปลูกปลูก
โอ้เดี๋ยวจะปลูกเลยนี่หามาปลูกเลย
ปลูกเจ๊อัน
เออ
ตอน
เอา
ได้
นี้เอาไป
ทำได้ทำทำได้ทำเลยพี่
ดี
จะปลูก
เจ๊เจ๊ให้น้องแค่สองกลีบ
มันดีเด่นกระเทียมไทยมันสูง
เอากระเทียมไทยมันเป็นกลีบสวยไง มันถุงมันได้หลายเม็ด
อ๋อ
เอ่อพี่สาเดี๋ยวน้องสัมภาษณ์เนี่ยพี่สามีความสุขบ่น้องเจี๊ยบกับเพื่อนเพื่อนๆมาเนี่ย
มันได้หลาย
โอ้มีความสุขมาก happy happy
ก็ขอไปสองขีดเนาะไปลองเนาะ
ค่ะ ให้พี่สามีความสุขอยู่กับน้องไปทุกๆปีนะคะเด้อ
ก็ไปปลูก ไปปลูกบ้านอะโวคาโด
จ้า